เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้จะขอเช็คนะคะ คนวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะคะ คน 3 วันนี้นะ จากวันที่ 16 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 20 นะคะ 20 นะคะ พฤษภาคมเลยนะคะ ว่าดวงของคุณเป็นยังไงกันบ้างคะนะคะ คน 3 วันนี้นะคะ ตั้งจิตดีๆนะคะ ดวงที่จะเกิดขึ้นกับคน 3 วันนี้คืออะไรคะ ในช่วงนี้คน 3 วันนี้นะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ดูแลจิตใจตัวเองนะคะ จะมีรักแทรกรักซ้อนเข้ามาข้องเกี่ยวนะคะมีเกณฑ์ทำให้คุณ เผลอใจนะคะ เผลอใจนะสำหรับคนที่มีคู่ดูแลชีวิตตัวเองดีๆ ดูแลครอบครัวตัวเองดีๆนะคะ อย่าเผลอใจเผลอเรอ มันขึ้นมาเลยว่าช่วงนี้มีคนมาจีบเยอะสำหรับคนที่มีคู่ดูแลครอบครัวตัวเองรักษาจิตใจ ถือศีลกินเจภาวนา อย่าศีลแตกนะคะ ขอให้นิ่งๆไว้นะคะ และขึ้นมาเลยว่าถ้าใครอยากไปสอบสัมภาษณ์งานไปเรียนต่อประสบความสำเร็จค่ะนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเพราะคุณเด่นเรื่องการศึกษา การศึกษาหาความรู้อยู่คนเดียวเป็นคนเก่งวิชาการนะคะ ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการออกสังคมออกงานเหมาะกับการศึกษาฝึกฝนวิชาอยู่ตัวคนเดียวนะคะ จะทำให้คุณมีช่องทางการทำมาหากินเกิดขึ้นนะคะ จะทำให้คุณมีสมาธิสติปัญญาในการขยับขยายทำธุรกิจของคุณ ช่วงนี้ดีค่ะนะคะ ดีมากๆเลย และดูแลจิตใจตัวเองด้วยช่วงนี้นะคะ ปรวนแปรไม่มั่นคงไม่หนักแน่นนะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาเยอะนะ เรื่องหัวใจนี่นะ กับคนใกล้ตัวก็ต้องการความรักความเอาใจใส่ แต่ดูเหมือนว่ามันจืดชืดมันหอดเหี่ยวนะคะ มันแลขัดอกขัดใจแลมันไม่เป็นดั่งใจเรานะคะมันมีเรื่องที่ทำให้เราไม่ชอบใจนะคะ ไม่มีความสุขในจิตใจนะ ในช่วงนี้บอกเลยนะคะ ถ้าออกบวชได้นะ คน3วันนี้ไปบวชแล้วค่ะ อยากอยู่คนเดียวเหนื่อยเหลือเกินในชีวิตนะคะ เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวนิ่งๆนะคะ เก็บตัวเงียบนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่อยากออกงานสังคมนะ เป็นคนเก่งวิชานะคะ ดาวเด่นช่วงเด่นเลยในช่วงนี้นะคะ เกณฑ์ที่จะไปเรียนต่อหรือไปสอบนะคะ จะได้นะคะ ได้เลยนะคะ คน3วันนี้นะคะ ใครที่ศึกษาอยู่นะ ถึงขั้นปริญญาโทเลยนะคะ เรียนดีเรียนเด่นและสอบเป็นเจ้าคนนายคนได้เลยนะ 3 วันนี้นะคะ เกณฑ์ก็ในเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของความรักค่ะในเรื่องของความรักคนมีคู่ระวังคนที่จะเข้ามาทำให้คุณกับคู่คุณทะเลาะกันนะคะเตือนให้ระวังไว้สำหรับคนที่โสดนะคะคุณก็มีมากกว่า2หรือ3คนเลือกไม่ได้นะคะไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะช่วงนี้ก็เป็นเกณฑ์การทะเลาะกันอยู่นะคุยกันไม่ค่อยได้นะคะกับคนที่รักเขามักไม่รักเราแต่กับคนที่เราไม่ได้รักเขามักจะมาใส่ใจเรานะคะ ในช่วงนี้นะคะเด่นในเรื่องของการศึกษาหาความรู้การเรียนต่อการสอบนะคะสอบติดแน่นอนเพราะว่าเป็นคนเก่งมากๆนะคะในช่วงนี้บอกเลยว่าอยู่คนเดียวดีค่ะนะคะอยู่คนเดียวจะดีจะเปิดจะปังอยากทำธุรกิจทำได้เลยนะคะทำได้เลยนะคะสามารถขยายจาก1ไป2จาก2ไป3ได้เลยในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่คบหาดูใจกันคนโสดที่กำลังดูใจกันนะคะ ก็แนะนำหน่อยนะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะยังไม่ใช่คู่แท้เป็นคู่ที่คุยกันได้กระจุ๋มกระจิ่งนะคะแต่ยังไม่ใช่นะคะหรือเช็คดีๆว่าเขาอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะเลขหน้าไพ่ของคุณนะคะคือเลข9นะเลข93เลขหน้าไพ่ของคน3วันนี้จ้า
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ